เพราะใบเขายังไม่ได้เข้าสีต้นนี้ครับ ใบยังไม่ได้เข้าสี เพราะว่าทุเรียนยอดเพิ่งพอปลูกได้ แต่ถ้าจะให้ดีๆก็อีกอาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์นะครับ ใบเขาจะเข้าสี แต่ขณะนี้เท่านี้ก็ปลูกได้ครับ เพราะว่าใบเขาก็กลางหมดแล้วครับเนี่ย ใบเขากลางหมดแล้ว แต่ที่มันเหลืองๆหน่อยไม่ใช่อะไร เพราะว่าครูเลี้ยงแดดไว้ครับ เลี้ยงแดดไว้นี่ ครูเลี้ยงแดดไว้ มันก็เลยเป็นอมเหลืองๆหน่อยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับ คู่กันครับ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ครับต้นนี้ การเรียกต้นพันธุ์สำคัญมากครับ ถ้าต้นพันธุ์ไม่สมบูรณ์ เขาจะเลี้ยงยากครับ เขาจะเลี้ยงยาก แล้วจะไม่ค่อยอยากโตครับ ต้นนี้สวยกว่าเพื่อนครับ ต้นนี้สวย ใบเต็มครับ มีแต่กิ่งกระโดงทั้งนั้นครับ ทุเรียนที่ร้านที่ภูริศเนี่ย ที่เทพสถิตนี่ครับ มีแต่กิ่งกระโดงทั้งนั้นครับเนี่ย ครับ ก็ถ้าไม่บังไม่ได้ครับ บังแสลม แสลมนี่ต้องบังครับ ถ้าไม่บังเนี่ยเหลืองเลยครับเนี่ย ครับ โอเคครับ